สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพอกันคือเก่าพี่น้องซอกน้องพายุพบพอกันตอนเช้าพี่น้องตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วแหละดำนาหาก็ได้หนึ่งไห่กับครึ่งหนึ่งยังมาแล้วหิวข้าวไปรถเขาเจ้าคือคักแท้สิกินข้าวกับพี่น้องเอ้ยหิวข้าวแห้งกินข้าวก่อนน้ำตัวนี้บ่ไห่นาตัวนี้บ่มีน้ำเลยมันหัวพุ่นว่ะหัวลงมาใส่นี่จักไปจักยาพุ่นเต็มกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวเช้าสองพ่อลูกกินข้าวก่อนเฮาแหละ <sighs> กันได้เมื่อยนะก็หายใจบ่ทั่วท้องกะลกแต่ผลยังบ่ทันได้เบิดพี่น้องเอ้ยยังเหลือประมาณร้อยมัดร้อยกว่ามัดนี่แหละเจ้าว่ามื้อแลงสิได้มื้ออื่นพุ่นแล้วเนาะสิได้ลกกะกินข้าวกับ
เนาะ
กินข้าวกับขั่วขั่วไก่
ไป
ขั่วไก่กับใส่กะหล่ำไผก่อนนั่น
ไปส่งเมีย
ไผน่ะ
แต่ยังก็จะ
เออ
มาส่งเมีย
กินข้าวเด้อกินข้าว <laughs> เออโอ้รถเราคือขากแท้
ผมมีเงินเนาะ
<laughs> เราก็เอาหลาน
ลูกไปนี่
ลูกนัดเด้มาส่งแม่ตา
อ่ะ
ยังมาส่งงานคนงานแม่ตากินข้าวสองคนอ๋อยับไปนะก็ติบข้าว
นั่งแล้วครับ
โอ้ใครเนี่ยจะมีเตียงเตียงกับจังไหนสิได้ออกออกไปตะกะพุ่นแหละ
สร้างไป
เด้
สร้างก็ดำลงไปเลย
ดำลงไปเลยวะ
สิป้านี่ดำ
เตียงเจ้าสิไว้ใส่ซะ
เอาขึ้น
เอาขึ้นพุตากผลกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยขี้ต้มกินข้าวก็ขี้ต้มนี่เนี่ยกลางไหนาไปเลย
มันแบบบอระเบียบแบบกระทิงนั่ง
โอ้แดดด้วยมัน <laughs> แดด
แต่แต่มันบ่ได้ร้ายแล้ว
บ่มันอันนั้นซื่อๆแดด มันตัวคนซื่อๆนั่นมันตัว
มือตัว <laughs> ลืมหอดหมวกครับ
เจ้ยขึ้นไปเอาให้ แต่เจ้าขึ้นไปฝันลูกเขาอยากลงมานำ เขา มาพี่น้องกินข้าว ข้าวเช้า ลืมบอก ลืมคาตั้งกล้อง ถูกเสียสิเมื่อแล้วเนาะ เอ๊ะมันกัดแดดมันกระบด ดำเลียนลงไปเลยแล้วนี่เนาะ คันวิทย์ตัวนี้แหละก็หายเด้ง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 ลงไปแล้วนี่ อาทิตย์หนึ่ง
ต้องว่าอาทิตย์นะ
บ่แล้ว <laughs> อาทิตย์หนึ่งนั้นบ่แล้ว
สองสามคนเด้อ
ให้หน้ามันใหญ่วะ
คือว่าเรื่องกัน มือคือหาหกไงเนาะ
ผัดกะผัดอาดกะ
มือกลางมาหอดพกจิกพกนิ้ว
กะอาการ งูกินสิลกกะตัวนั้นแหละกะอ่อนตัวนั้นแหละ
เออจามปลา ปลานี่ มันคือหอดใจ ตอนที่บ้าง
จักแหละ โอ้โศกแสบ เอ้าเอ้าเอ้าหูบัดใช่ละเนาะ <laughs> หัวเสยอีก โอ้คนงานละลายได้มื้อนี้พูน
เนาะก็ลงไปเมื่อคืนเยอะ เมื่อคืนนี่แค่ สี่คนเลย
สิบกว่าคนแหละ
ผู้ขี่รถจักรไปเมื่อคืนสี่คนแล้วก็ ก็ไม่นุ่นเนี่ยเด้
พ่อแม่นุ่นลกกะบ่
ว้าเขาไปดำนา
อืม สิบกว่าคนกะได้สิบ่พอ
ตอนแรกกับจ้าเขาลก
แม่นุ่นบ่
มันยากนะจ้าง
จุมื้อนี้เขาเจ้าแล้วหลาย ถ้าได้คนหลายเด้อมื้อนี้ เอาสิเพิ่นกินก่อน เราจั่งสิกินนำหลัง แค่นั้นอยากกินเบิดปลา
อืม
ลืมเอาหนวดมานำ
ลืมบอกว่า มื้อนี้ก็จักแล้วบ่บ่จัก
แล้วก็ทงนั่นเด้
จะลงไปฮอดพุ่นแล้ว
บ่แล้วดอกมื้อนี้ยังหลายเติบ
เออยันลงไปฮอดพุ่น คนกล้าจะมีคนจ้ะ แต่เกยังว่ามีสาวนิดเจ้าผิดต้น
เด้คิดเด้คน คือบ่ใส่ซาเล้งซาเล้งผัดไปบ่ได้
ตัวรอดแรงสองอัน
ห้องไม่เฒ่านั่นอะนะ
เดี๋ยวแทน
เฒ่าแล่นน่ะมันเสียบ่
เสียไปใช้
จัก
อ้าว
บ่ฮู้เลย
เลยจับไป คนนอกหรือคนใน
ของกินยังเหลือซ้ำ คั่วไก่ใส่กะหล่ำ ไก่เมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย <sighs> หายใจบ่ทั่วท้อง <laughs> เมื่อย กินแล้วละไปล่ะ ออกไปเอาควายออกลูกลงหางนา ไล่เป็ดขึ้น กะกันยังเดือนหลายเติบอยู่ดอก ยังดำหอดแมลง เอากะไปได้มั้ง ให้เน้น ลูกชายเราเจอดำไว ดำหน้าไวพี่น้อง ขาดไทยกับ บางเตือกับพ่อ ไทยลูกขาด สบายกัน กระเบาเน่ ยังบ่ทันได้ครึ่งสัมพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ ยัดมือแรงพู้นแหละ จังสิได้ครึ่ง ปัดเลียนนี่ลงไปอีกได้บัดนี้ ยังบ่ทันได้ดำ หากบ่ได้จ้างดำดอกพี่น้องเอ้ยงบประมาณเฮามัน เหลือน้อย เขาเจอว่าอยากให้หมู่เพิ่นมาดำซอยผู้หนึ่ง ทางเบิ่งมืออื่นมื้อนี้ผัดบอกให้มาผัด บ่ได้มาค่ามากเทียง ทางเบิ่งมืออื่น หยวกซะก่อนฮัม เออ มันนั่น หยวกนั่นเพราะว่ามัน มีขี้ต้มเด้มันค้างคืน กะแฮมคืน กะลูกแต่มือสองมือเลยสองมือนี่เลย หามาเตะขยาอยู่ โอเคพี่น้องเฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ไปดำไร่ดำนากันเด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงหมดทุกคนทุกคนคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าสบายดีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดฝากเบิ่งฝากส้มเด้อเบิดทุกคนทุกคน สบายดี